ม่เห็นใครโผล่มาเลยว่ะว,ว,วันนี้คงจะหาไม่เจอแล้วมั้งสงสัยคงต้องกลับกันก่อนมันก็คงต้องอย่างนั้นแหละนั่ทีได้มีโอกาสแบบนี้จะไม่เอาสักหน่อยแล้ววะกูก็อยากทำเหมือนกันนะแต่ที่เนี่ยมันไม่ใช่ถิ่เราแล้วว่นะ กูมึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าแฟนเพื่อนกูใช่มันไหมวะเดีดิเพื่อนไอ้นี่แหละที่ฟันกูเข้าโรงพยาบาลใช่คนนี้เลยวะที่ฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อยใช่แล้วไอ้คนาจะอยู่ด้านขวาสุดมันคือไอ้โกโกระหนก จ้าของร้านเล่าว่ามันนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าไอเจกับไอร้อยพวกมึงต้องการอะไรวะมึงเชื่อได้ไ่าจันที่เป็นคนทำา้ไอเจืจอกูแฟนไหนวะคุยจำชื่อไม่ได้หรอกว้ยไอจันว่แต่พวกมึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าไอเจกับไอร้อยมึงต้องเจอคุณแล้ว ตังมาดีว่าอีกโก้ไปก็ะมึง